สำหรับใครที่เจอปัญหากวนใจเรื่องของเสียงดังเวลาใช้งานจักรยานในตระกูลรถพับของแบคเกอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนปั่นหรือตอน จะหยุดปั่นอย่างเงี้ย อาการ ลักษณะนี้ส่วนใหญ่บางทีมันจะสะท้อนเข้าตรงแผงชุดคอ จนทำให้เราบางทีเราไปแก้ไขผิดจุด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ ปัญหาเสียงดังที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือเรื่องของ เฟรมลั่นมีเสียงดัง ซึ่งบางทีเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าพอลั่นบางทีมันสะท้อนเข้ามาตรงแผงชุดคอเลยทำให้เราเข้าใจผิดว่าบางครั้งตัวคอเองมีปัญหาไหมหรือว่าชุดคอมีปัญหาไหมจริงๆแล้วตรงนี้อีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันนะครับที่จะมีปัญหาเสียงสะท้อนเสียงลั่นของตัวเฟรม มันเกิดจากกรณีของตัวสลักกับบานพับ บางตัวมันแน่นไปหรือว่ามีความเครียดระหว่างตัวอลูกับเหล็กอย่างนี้นะครับวิธีแก้เราจะเปิดตัวบานพับนี้ออกมานะครับ นี่ครับสังเกตได้2ชุดนี้ชุดบานพับชุดนี้ วิธีแก้ก็คือง่ายๆนะครับเราจะใช้พวกสเปรย์หล่อลื่นอย่าง WD-40 ก็ได้หรือว่าจะเป็นโซแนกก็ได้นะครับฉีดเข้าตรงจุดบานพับนะครับทั้งหมด1จุด2จุดแล้วก็3จุด พอฉีดเข้าแล้วก็ ผลักบานพับให้มันสวิงสักพักหนึ่งแล้วก็ กดล็อกมันก็จะพร้อมใช้งานได้อาการนี้ มันไม่ได้เป็นทุกคันแต่ว่าบางกรณีที่บางครั้งปัญหาเรื่องของเสียงดังเสียงลั่นของเฟรมเนี่ย เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ในฐานข้อมูลเรามันก็จะเกิดจากตรงจุดนี้ด้วยก็จะไว้เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของ ตัวรถจากทางค่ายของเราเผื่อลูกค้าใช้งานแล้วเจอปัญหาตรงนี้ อยากให้ลองแก้ไขแล้วก็ maintenance ตรงจุดนี้ดูแล้วมันก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะทำให้ตัวอุปกรณ์ตัวจักรยานของเราใช้งานได้ยาวนานขึ้น